ในปัจจุบันชาวอังกฤษหันมานิยมเลี้ยงไก่มากขึ้น แต่ผู้เลี้ยงไก่หลายคนก็กังวลเกี่ยวกับการดูแลไก่ในช่วงที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างเมืองหรือต่างประเทศ ในวันหยุด หรือเมื่อติดธุระจำเป็น ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงไก่ได้ตามปกติ ล่าสุดที่เมืองเคนต์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษ มีการเปิดโรงแรมที่ให้บริการดูแลไก่เป็นการชั่วคราว โดยใช้ชื่อกิจการว่า Fawlty Towers ซึ่งเกิดจากการที่ผู้เลี้ยงไก่คนอื่นถามเขาว่า ควรจัดการกับไก่ที่เลี้ยงอยู่อย่างไรเมื่อต้องเดินทางไปพักผ่อนในวันหยุด จูลี่ สมิธจึงเกิดความคิดที่จะเปิดโรงแรมรับเลี้ยงไก่โดยเฉพาะ ซึ่งได้รับการตอบรับจากกลุ่มผู้เลี้ยงไก่เป็นอย่างดี มีผู้ติดต่อขอรับบริการจาก Fawlty Towers เป็นจำนวนมาก ในปัจจุบันสมิธมีไก่อยู่ในความครอบครองทั้งหมด สิบสาม ตัว ซึ่งล้วนมาจากโรงเลี้ยงไก่เพื่อการพาณิชย์ที่มีสภาพแออัด แต่หลังจากที่สมิธนำไก่เหล่านี้มาเลี้ยงที่บ้านก็พบว่า ไก่ทั้ง สิบสาม ตัวเป็นสัตว์เลี้ยงที่สมบูรณ์แบบ และมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน สำหรับไก่ที่เข้ารับบริการโรงแรมแห่งนี้จะได้รับการดูแลในมาตรฐานเดียวกับไก่ของสมิธ โดยจะได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี สามารถเดินออกกำลังในพื้นที่เปิด และมีอาหารเป็นผักสดให้กินทุกวัน แต่ถ้าเจ้าของไก่ต้องการให้อาหารพิเศษอย่างหนอน ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันสมิธก็เอาใจใส่ไก่ทุกตัวที่ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของให้เข้าพักในโรงแรมของเธอ และบางตัวได้รับการดูแลเป็นกรณีพิเศษ โดยการนำไก่ใส่รถเข็นพาออกไปสัมผัสบรรยากาศในเมืองที่เงียบสงบ ส่วนไข่ทุกฟองจากไก่ที่เข้าพักทุกตัวจะถูกเก็บไว้ให้เจ้าของเมื่อมารับไก่กลับคืน และยังมีการอำนวยความสะดวกเจ้าของที่ไม่สามารถขับรถได้ โดยบริการรับส่งไก่ถึงที่อีกด้วย